อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เนาะใน map ที่มีชื่อว่า A Bizarre Journey กันอีกแล้วนั่นเองเออจากคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
อืม ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ อะฮิ ๆ
อ่ะใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยก็ถ้าเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยเนาะที่การพูดอาจจะแปลกๆไปนิดนึงเพราะว่าเจ็บนะคะเจ็บร้อนในนั่นเองนะเอออ่ะโอเคก็ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาดูในส่วนของอัปเดตนั่นเองเขาเนี่ยทางเกมเนี่ยเหมือนจะมีอัปเดตใหม่ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่บอกว่าเออทางเกมเขาได้มีอัปเดตเนาะก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันว่าเออมีอัปเดตมาแล้วนะหลังจากห่างหายไปนานเลยสำหรับในส่วนของไอ้เจ้า map นี้เนาะอ่ะโอเค ในส่วนของอัปเดตเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม Limited Snowman Skin นั่นเองหรือว่าเป็นระบบ skin นั่นเองนะคะเดี๋ยวกด Change Log ให้ดูก่อนละกันเนาะในส่วนของ Change Log เนี่ยก็จะมีการบอกตรงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือระบบ Skins เนี่ย Stand Skins เนี่ยได้เพิ่มเข้ามาแล้ว แล้วก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ Stand Disk เข้ามานั่นเอง ซึ่งจะต้องใช้ได้กับการที่เราเป็น Standless เท่านั้นหรือว่าเป็นตัวเปล่าๆเลย ในส่วนของ Stand Disk เนี่ยจะอยู่ใน Inventory ของเราเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้า Stand Disk เนี่ยความสามารถของมันก็คือมันมีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของ Shiny Stand ซึ่ง Shiny Stand เนี่ยมันมีโอกาสออกจากไอ้เจ้า Stand Disk เนี่ยหนึ่งทับสี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้นะสำหรับใครสายฟรีนะอยากสุ่มได้นะก็คือช่วงนี้เลยเท่านั้น Stand Disk เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้รับสุ่มหรือว่าสุ่มฟรีนะคะเป็นวันหนึ่งนั่นเองเป็นจำนวนหนึ่งวันก็คือวันนี้นั่นเองเนาะแล้วก็มีโค้ดใหม่เนี่ยเพิ่มเข้ามาอันนี้ก็คือยังไม่ได้ไปหาโค้ดมาเลยนะก็สำหรับใครเนี่ยที่รู้โค้ดเนาะก็สามารถบอกได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเดี๋ยวทำการปักหมุดไว้ให้เลยแล้วก็ในส่วนของ skin อื่นๆเนี่ยก็จะมีการ coming soon เข้ามานั่นเองนะเออก็ต้องรอติดตามผลงานกันต่อไปเนาะอืมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเขาไม่ได้มีการอัปเดตแค่ตรง Change Log เนาะส่วนระบบต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ทำการอัปเดตเช่นกันอย่างเช่นการเพิ่มในส่วนของความสามารถหรือว่าประสิทธิภาพของ map นั่นเองเปลี่ยนในส่วนของเพลงเนี่ยในเกมนะคะแบบใหม่เนาะ remove ในส่วนของการ lag ออกไป Animation แบบใหม่นะคะในส่วนของระบบ damage แบบใหม่เนาะในส่วนของระบบ anti cheat แบบใหม่นั่นเอง Dummies แบบปกตินะก็จะทำการสามารถทำงานได้นะ แล้วก็ในส่วนของระบบ Heal God Mode นั่นเองประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัปเดตคร่าวๆเลยนะคะคุณผู้ชม อืม แต่ก่อนอื่นเนี่ย คืออยากรู้มากว่าในส่วนของระบบ skin นะคะมันเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าเออ มันมีในส่วนของระบบ Stand Skins เข้ามานั่นเอง อาจจะต้องดูที่ไหนสักอย่างเอาก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของไอ้เจ้า disc ก่อนนั่นเองไอ้เจ้า disc เนี่ยมันก็จะอยู่ตรง Inventory ของเราซึ่งจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ หน้าตาของมันจะเป็นแผ่นในส่วนของ ซี ดี นั่นเองนะประมาณนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการปักให้ดูเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสได้ในส่วนของ Shiny Stand หรือเปล่า อ่ะโอเคสาม สอง หนึ่งอืม เสียงเวลาปักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ โอเค บางครั้งเนี่ยก็จะได้เป็นแบบ stand ปกติไปก่อน แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของ Shiny Stand เนี่ย หนึ่งทับสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็วิธีการรีนะคะ ก็ใช้โรกาก้าฟรุตเหมือนกับแอโร่ธรรมดาเลย รู้สึกว่า เออ รู้สึกว่าการปักไอโซของโรกาก้าฟรุตมันจะดูโอเคขึ้นนะคะคุณผู้ชม ปัก อืม ครั้งนี้ได้มาเป็น King Crimson นั่นเองนะคะ W เนาะ แขนข้างเดียว อ่ะ โอเค Shiny Disc อีกสักรอบนึง อืม ได้มาเป็น Crazy Diamond นะคะ ก็ต้องทำการปักไปเรื่อยๆเนาะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ โอเค อยากรู้มากเลยอ่ะ เวลาไป Shiny แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ได้มาเป็น Anubis โอเค ดีกันต่อยาวๆเลยนะคะ ก็ถ้าจบคลิปตอนนี้เนี่ยคือมันจะเร็วเกินไปเนาะ เออ ไหนดูดิ Anubis อีกแล้วอ่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ในส่วนของระบบ Stand Skin เนี่ย คืออยากรู้มากว่ามันต้องทำอะไรยังไงนะ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ก็คือเห็นว่ามันมีอัปเดตก็เลยรีบเข้ามาเล่นเลย มันพอจะมี เอ็น พี ซี ให้เราไปคุยรับ skin หรือเปล่า หรือว่าไปซื้อ skin อะไรอย่างเงี้ยมีไหม เออ น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวต้องไปลองหาดูซะแล้วเนาะ ห่างหายไปนานมากเลยสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าทางแบบ A Bizarre Journey แล้วคืออีกอย่างหนึ่งนะคะ กิจกรรมคริสต์มาสก็ไม่ทันอีกซะด้วยนะคะ คือมันได้ไอเทมเยอะมากๆเลยเนาะ อืม อ่า Ascended Dio Black Black Market ดูซิว่ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนจะปกติเหมือนเดิมเช่นกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ Dummy Taff เข้าไปได้ไหมก็ยังเข้าไม่ได้เนาะ เดี๋ยวลองคุยกันดูดิ โอเค อ่ะ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ บางครั้งก็ในส่วนของพวก stand เนี่ยก็จะมีการบั๊กเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวดูไปทางนู้นดิ เอ้ย เปลี่ยน stand ดีกว่าคุณผู้ชม อืม Shiny Disc โอเค ขอต้องเป็น Shiny Stand แล้วแหละ Crazy Diamond อีกหนึ่งตัวนะคะ โอเค หรือว่าเราจะต้องกดตรงไหนหรือเปล่า ในส่วนของระบบ Shiny Stand อืม อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวดูซิว่าเพจไอ้เจ้าแบงค์สองเนี่ยเราสามารถหยิบไอเทมออกมาได้หรือยัง อ่า ได้แล้วนะคะ หลังจากที่มันบั๊กมานานนะ ถ้าจำไม่ผิดไอ้เจ้าไอเทมแบงค์ที่หน้าเพจสองเนี่ยเหมือนจะบั๊กเนาะ ไม่สามารถหยิบไอเทมได้ ตอนนี้ก็คือสามารถหยิบไอเทมได้ ส่วนไอ้เจ้าอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ item storage เพจหนึ่งก็หยิบไอเทมได้ตามปกติเลย ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เอ่อ เหมือนจะไม่มีเนาะ เหมือนจะไม่มีนะคะ ในส่วนของระบบ Stand Skin นะ มันอาจจะต้องสุ่มเอาอย่างเดียวหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน หรือว่าหาได้จากไอ้เจ้าแผ่นดิสนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะคะ อ่ะ โอเค อืม Shiny Disc นี่ไง แต่แม้บางครั้งเนี่ยการใช้ Shiny Disc เนี่ยก็จะมีโอกาสที่มันจะไม่ติดนะคะ ก็ต้องปักกันไปต่อถ้ากดตัว Q เนี่ย แล้ว stand มันไม่ออกก็คือมันไม่ได้มานะคะ อ่ะโอเค อ่ะโห ในครั้งนี้ก็ได้มาเป็นในส่วนของอันนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็กล้าฟรุตอีกสักสองสามรอบดูดีกว่า Shiny Disc อืม เวลาปักแล้วเนี่ยเหมือนจะลอยตัวด้วยนะฮะ โอ้โห ได้มาเป็นไอ้เจ้าอันนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตลองสำรวจดูตรงโซนนี้ที่ยังไม่ได้มาดูเลย อืม นี่ไง Portrait Leader เหมือนจะไม่ใช่ Devil Rich Portrait เนาะไม่น่าจะใช่นะฮะ อ่ะโอเค หรือว่ามันอยู่ที่ร้านค้าหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองไปดูกัน ไอ้เจ้าคีรานี่ก็คือไม่ใช่แน่นอนค่ะ เป็นระบบ quest ไหนดูซิไอ้เจ้าตรง Oz Shop ไอ้เจ้า Devil Rich Portrait มีอะไรให้เราซื้อบ้างหรือเปล่า แบบอันใหม่เข้ามาอะไรเงี้ย มีไหมอ่า Levels add to shop นั่นเอง Descon Data Bone เหมือนจะไม่มีนะคะคุณผู้ชมไม่มีจริงด้วยอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งตรงนี้เนี่ยตรงข้างล่างเนี่ยมันจะมีการอัปเดตบอกด้วยนะคะว่าไอ้เจ้า server location นี้เนี่ยอยู่ที่ประเทศไหน คือตอนนี้คืออยู่ที่สิงคโปร์นะคะ <laughs> อยู่ที่สิงคโปร์ว่าสั้นอ่ะโอเคโอเค อันนี้ก็เข้าจะอยู่เป็นระบบทางเกมที่เขาเนี่ยจะนับจากสถานที่นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองปักดูสักสองสามแผ่นดูดีกว่าว่า เราเนี่ยจะมีโอกาสได้ Shiny Stand หรือเปล่า อารูบี้เสร็จแล้วเหรอ ไม่เอาดิ อืม ต้องมาแล้วแหละไอ้เจ้า stand แบบ shiny นะคะ อืมไอ้เจ้าของพวกนี้เนี่ยเป็นเกลือแน่นอนนะคะคุณผู้ชม ปักไปยาวๆค่ะจังหวะนี้ ได้ไหม ไม่ได้ ปักอีก เออ อย่างนี้แหละ ไม่ได้อีกแล้วนะคะ มัน โอ้โห โอกาสไม่ติดก็คือโอกาสเยอะมากเลยนะ ได้ไหม ไม่ได้นะคะ คือถ้ามันกด Q แล้วมันไม่มีอะไรออกมาเนี่ยก็คือมันต้องปักใหม่ อ่ะ โอเค โอ้โห ได้มาเป็น King Crimson อีกแล้ว จะมีโอกาสที่ได้แบบ stand ตัวที่มันแบบแปลกๆบ้างไหม อยากรู้เหมือนกัน Crazy Diamond ที่เห็นอยู่อยู่ที่เห็นอยู่อยู่ในตอนนี้ค่ะที่มาจาก stand Shiny Disc เนี่ยก็มันจะมี Crazy Diamond King Crimson นะคะ Anubis The Hand ก็มีนะคะ แล้วก็ Sea Moon เอ่อโอเค รีต่อ เดี๋ยวเราจะสุ่มอีกสักประมาณสองครั้งนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะนานเกินไปแล้วในส่วนของ <laughs> การใช้ในส่วนของ Shiny Disc นะคะ King Crimson W อีกแล้วเหรอ ไม่เอาดิไม่เอาดิ มารอบสุดท้าย เราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ก็คือพอเลยนะคะ อันนี้ก็คือคือแบบให้มาดูคร่าวๆเฉยๆนะว่ามันมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง อือ Crazy Diamond นะคะ โอเค นี่เจ้านีออนนี่มันคือทำอะไรเอ่ย ไม่น่ามาเลย นี่ไง Silver Charlotte Requiem หวัดดี Silver Charlotte นี่มัน bug หรือเปล่าเนี่ย นี่แน่ เหมือนจะบักนะฮะ นี่แน่โดนไปดิ ไม่ทำอะไรด้วยนะคุณผู้ชม น่าจะบักนะคะ ในส่วนของ Silver Salad Silver Salad เออ เออ อ่ะ จบคลิปไว้ประมาณนี้เลยละกันนะคะสำหรับในส่วนของอัปเดตของทาง map A Bizarre Journey เนาะ ก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย เราให้มาดูในส่วนของการสรุปอัปเดตคร่าวๆนะคะ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะใช้ Shiny Disc Free สามารถมาใช้ได้ภายในวันนี้นะ เพราะว่าเหมือนเขาจะบอกว่ามันมีเวลาจำกัด ซึ่งจะให้ใช้งานฟรีเนี่ยเป็นจำนวนแค่หนึ่งวันก็น่าจะเป็นวันนี้เนาะ อย่าลืมเข้ามาใช้งานหรือว่ามาใช้ในส่วนของไอ้เจ้า Shiny Disc กันเยอะๆด้วยนะคะ อ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องอ่าก็ต้องฝากกดไลค์ช่วยฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งในสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้ามาจอย Discord ของทางเรานะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาจอย Discord นะ ซึ่งต้องเป็น Discord ใหม่นะคะคุณผู้ชม เราเนี่ยจะทำการทิ้งอ่าในส่วนของลิงก์ช่องใหม่นะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลย แล้วก็ในส่วนของลิงก์ดิสเนี่ยได้ทำการทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็โพสต์ไว้ในชุมชน YouTube ของช่องใหม่ด้วย เราเนี่ยจะทำการลงคลิปทั้งสองช่องเลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดกระดูกันด้วยเนาะ อืม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม